สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้พบกับผมชัยวัฒน์นะฮะอยู่ที่ช่องชัยพงษ์แลนด์นะครับก็มาแนะนำที่ดินเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นคลิปแรกสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับก็มีที่ดินมาแนะนำนะครับอยู่ที่ตำบลหนองเพลางายอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่ดินที่ดินเนื้อที่นะครับเนื้อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดเก้า ตารางวานะครับ ตรงนี้ผมอยู่ที่ถนน หมายเลข ห้าศูนย์สองเจ็ด นะครับ ด้านหลังของผมตรงโน้นนะครับก็จะเป็น ทางที่จะไปอำเภอไทรน้อยนะครับไปตลาดน้ำอำเภอไทรน้อยนะเดี๋ยวผมจะแพลนกล้องอีกทางให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ นี่คือถนนหมายเลขห้าศูนย์สองเจ็ดนะครับ ถ้าเราตรงไปนะครับก็จะไปเป็นทางแยกนะครับถ้าเลี้ยวขวานะครับก็จะไปพุทธมณฑลนะครับไป คลองโยงครับ ไปศาลายานะฮะเลี้ยวซ้ายก็จะออกเซ็นทรัลเวสเกตนะครับประมาณสิบนาทีนะครับไปเซ็นทรัลเวสเกตไปบางใหญ่นะครับสำหรับที่ดินของเรานะเนื้อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดเก้า ตารางวาเข้าในซอยนี้นะครับที่รถเลี้ยวเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมวิ่งเข้าเส้นนี้นะครับประมาณอ่า สองจุดสี่ กิโลนะครับก็จะถึงแปลงที่ดินของเรานะครับเดี๋ยวไปกันเลยนะ ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ที่หน้าแปลงนะครับหน้าแปลงที่ดินของเราเนื้อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดเก้า ตารางวาครับอยู่ที่ตำบลหนองเพลาง่ายอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่ผมวิ่งมาจากทางนี้นะจะเป็นถนนเลียบคลองสิบศอกนะครับ ถนนเลียบคลองสิบศอกก็จะ ออกไปทะลุถนนหมายเลขห้าศูนย์สองเจ็ดนะครับ จากอำเภอไทรน้อยวิ่งไปที่ เวสเกตนะครับหรือไปบางใหญ่นะฮะหรือว่าจะลัดไปพุทธมณฑลไปศาลายานะไปมอมหิดลนะครับ นี่นะห้างตลาดน้ำไทรน้อยของเราเพียงประมาณอ่า เจ็ดกิโลนะครับหรือว่าจะไปเซ็นทรัลเวสเกตนะครับก็ประมาณ สิบนาทีนะครับอ่าแล้วก็เลี้ยวจากถนนคลองสิบศอกเข้ามาก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ของเราจะเป็นล็อกที่สองตรงนี้เลยนะ มาดูด้านหน้านะครับด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะครับคุณผู้ชม กว้างเจ็ดเมตรนะฮะ มีน้ำไฟฟ้าแล้วนะครับมีเสาไฟฟ้านะครับสามารถขอ ไฟฟ้าขอน้ำประปาได้เลยนะครับสำหรับท่านที่อยากปลูกบ้านนะครับแต่ว่าก็ต้องถมก่อนนะครับเพราะแปลงนี้เราขายไม่แพงนะฮะมามาดูหน้ากว้างกัน หน้ากว้างที่ดินของเรานะครับนี่นะ จากหมดนี้นะครับหลักเขตของเรา ไปถึงประมาณหน้ารถนะเดี๋ยวค่อยเดินไปชมอีกทีนึงนะครับยี่สิบเมตรนะครับ แล้วก็แนวลึกนะครับเห็นไหมแนวคันด้านหลังนะครับจะมีหลักหินอยู่นะครับ เดี๋ยวซูมก่อนไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะอ่านี่นะ ประมาณสี่สิบเมตรนะคุณผู้ ลึกเข้าไปสี่สิบเมตรนะครับ มีแนวคันด้านหลังนะฮะ อ่าเดี๋ยวมาดูหลักเขตอีกมุมนึงนะครับ นี่นะหลักเขตมุมนี้ของเรานะครับยี่สิบเมตรจะมาถึงตรงนี้แล้วก็ลึกไปแนวด้านหลังเหมือนกันนะครับ หน้ากว้างยี่สิบเมตรลึกสี่สิบเมตรนะครับด้านหลังก็ กว้างยี่สิบเหมือนกันนะคุณผู้ชม สำหรับด้านลึกนะครับด้านลึกจากพื้นนานะขึ้นมาถึงถนน ประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับถ้าถมเพิ่มประมาณเจ็ดสิบเซนเองนะครับหรือว่าท่านใด งบ น้อยมีเฉพาะซื้อที่ดินนะครับผมแนะนำขุดด้านหลังก่อนนะครับมาถมด้านหน้าเพื่อที่จะปลูกบ้านนะครับด้านหลังก็เป็นบ่อเลี้ยงปลา เล็กๆได้เลยนะคุณผู้ชม ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับก็โทรหาผมได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะครับนัดชมล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันนะครับ ราคาขายสำหรับราคาขายนะครับราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทนะครับเราออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้นะครับ อ่า ฝั่งด้านหน้าของเรานะเขาก็ เป็นที่ดินแปลงเล็กนะครับเพื่อที่จะปลูกบ้านเรามีเพื่อนบ้านนะครับมาดูอีกฝั่งนี้นะ เพื่อนบ้านของเรามีทั้งสองฝั่งนะครับ ถนนตรงนี้วิ่งออกเป็นตัวยูได้เลยนะครับหรือว่าจะ ออกไปได้หลายทางนะครับนะเห็นหมู่บ้านแล้วก็โรงงานเยอะเลยนะครับแถวนี้ ไม่เปลี่ยวนะครับคุณผู้ชมถ้าอยากจะปลูกบ้านนะครับ หรือทำเป็นโกดังเก็บของได้เลยนะครับ แปลงเล็กๆในเขตอำเภอไทรน้อยราคานี้หายากมากเลยนะครับคุณผู้ชม อ่ะ ถนนก็เป็นถนนแล้วถนนคอนกรีตนะครับเป็นสาธารณประโยชน์น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมขนาดนี้นะ ราคานี้หายากนะครับคุณผู้ชม อ่ะถ้าสนใจนะครับก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะครับหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะผ่อนนะครับเรามีเลทให้ผ่อนนะ โทรเข้ามาหาผมแล้วคุยรายละเอียดกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับก็ถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมด้วยนะครับก็ขอให้ท่านได้ มีความสุขความเจริญนะครับทำกิจการหน้าที่การงานแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ